สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม สำหรับวันนี้เหรียญที่นำมาให้พี่ๆรับชมกันก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะครับผมสันติบาลปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยจะมีการแบ่งแยกบล็อกเนี่ยประมาณห้าบล็อกนะครับก็คือบล็อกธรรมดาบล็อกหูจุดบล็อกหูขีดบล็อกวงเดือนบนบล็อกเอ่อแล้วก็บล็อกวงเดือนล่างนะครับผมอย่างเหรียญที่อยู่ในเลี่ยมนะครับจะเป็นบล็อกหูจุดก็คือใต้หูฝั่งทางด้านขวามือของเรานะครับจะมีจุดกลมๆด้านล่าง แล้วก็จะมีที่ติ่งหูทางด้านซ้ายมือเห็นไหมครับจะเป็นหูจุดนะครับผม ส่วนบล็อกอ่าส่วนเหรียญนี้เนี่ยจะเป็นบล็อกธรรมดานะครับ ส่วนตำหนิจุดที่ใช้พิจารณานะครับก็จะมีความใกล้เคียงกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาเหรียญอ่าบล็อกธรรมดาเนี่ยเป็นจุดสังเกตให้นะครับผม เหรียญรุ่นนี้มีการจัดสร้างก็คือเนื้อเงินกระไหลทองแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับผมไม่มีเนื้อนวะนะครับนะครับลักษณะเหรียญก็จะเป็นรูปทรงกลมนะครับด้านหน้า หลวงพ่อเอียเนี่ยเห็นประมาณครึ่งองค์นะครับผมแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นตาสันติบาลนะครับนะครับ เป็นตาโล่ด้านหลังนะครับผมแล้วก็ทุกเหรียญของเหรียญสันติบาลนะครับจะมีจานอยู่ด้านบนศีรษะทางด้านหน้าเห็นไหมครับนี่ นี่ครับมีจานด้วยมือนะครับผมอยู่ด้านหน้านะครับนี่ครับ ลักษณะนี้นะครับผม พื้นเหรียญด้านหน้าเนี่ยจะเว้าเป็นแอ่งกระทะเล็กน้อยเห็นไหมครับ เนี่ยตรงขอบขอบนะครับเขาจะโค้งเว้าเป็นแอ่งกระทะลงไปเล็กน้อยนะครับเราหยิบเหรียญขึ้นมาเนี่ยจดจำพิมพ์จดจำรูปแบบเหรียญนะครับเหรียญเนี่ยจะต้องไม่บวมไม่อืดไม่อ้วนนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาส่องดูที่ใบหน้านะครับผมจดจำใบหน้าของหลวงพ่อนะครับผม เบ้าตาลึกคมชัดนะครับเห็นไหมครับตรงหางตาทางด้านขวามือจะเป็นขีดๆนะครับปลายแหลม เบ้าตาลึกคมชัดเปลือกตามีเม็ดตากลมนูนนะครับผม ร่องแก้มลึกๆนะครับจดจำใบหน้าของหลวงพ่อนะครับผม มีเส้นเกศาเป็นขีดๆนะครับผม นี่ครับทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ แล้วก็เหรียญสันติบาลอย่างที่บอกก็คือมีจานอยู่ด้านบนศีรษะท่านนะครับ เลื่อนลงมาดูความเรียบร้อยของเหรียญนะครับผม นี่ครับสังกติ รวมถึงตัวริ้วจีวรเนี่ยคมชัดนะครับ บ่าหรือว่าไหล่ตั้งฉากเห็นไหมครับมีมิติออกมานะครับผม แล้วก็ตัวไหล่หรือว่าตัวแขนของท่านเนี่ยก็จะมีการแกะบล็อกให้ย่นๆนะครับแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับริ้วจีวรเนี่ยจะคมชัดนะครับ ประคต ตัวผืนสังกตินะครับก็จะมีตัวอักขระแล้วก็ตัวยันประทับอยู่นะครับ ตัวยันเนี่ยจะต้องลึกคมชัดนะครับ นี่เห็นไหมครับ ทั้งตัวเก้ายอดแล้วก็ที่เป็นวงกลมหลายๆชั้นแบบนี้นะครับ ตัวริ้วจีวรมีความคมชัดนะครับแหลมคมมีเส้นเสี้ยนวิ่งแทรกอยู่ด้านในช่องว่างนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งจุดสังเกตนะครับผมบริเวณด้านล่างตรงนี้จะมีเส้นขีดนูนนะครับผมนะครับอยู่ตรงประมาณขอบเหรียญตรงนี้นะครับที่เป็นเว้าเป็นแอ่งกระทะตรงนี้ นี่เห็นไหมครับจะมีเส้นขีดนูนอ่าเนี่ยครับ ตรงแขนเนี่ยยาวลงมาถึงตรงเกือบชนกับสังกติเห็นไหมครับตรง นะครับตรงปลายขอบเหรียญนะครับผม นะครับเป็นเส้นขีดนูนแบบนี้นะครับ นี่พลิกให้ดูเห็นไหมอ่าเนี่ยครับ แล้วก็ดูเส้นกระแสเหรียญไหมครับเส้นสาดกระจายที่เกิดจากการปั๊มนะครับตรงขอบขอบ แล้วก็เหรียญเนี่ยจะเป็นแอ่งกระทะลงไปเล็กน้อยนะครับเนี่ยก็จะเว้า slope ลงมานะครับผม แล้วก็ดูความเรียบร้อยของเหรียญนะครับเส้นสาดกระจายที่เกิดจากการปั๊ม นะครับเส้นเสี้ยนเส้นแตกต่างๆนะครับผม นะครับเว้าเป็นแอ่งกระทะเล็กน้อยในเส้นกระแสเหรียญจะเห็นชัดเจนนะครับรอยจาน แล้วก็บนหูเหรียญเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายกับจักรนะครับผมกงจักร แล้วก็ตรงคอหูเหรียญเนี่ยจะเป็นเส้นขีดเป็นสันขึ้นคมชัดนะครับจะมีทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับผมตรงคอเหรียญนะครับ นี่ครับ พื้นเหรียญเว้าเป็นแอ่งกระทะเล็กน้อยขอบตั้งเป็นสันดูเส้นกระแสเหรียญ ไหมครับ แล้วก็เส้นแตก เนี่ยเป็นเส้นแตกตรงขีดตรงข้างๆศีรษะท่านเห็นไหมครับขีดเฉียงๆนะครับผมที่พื้นเหรียญ นะครับ ให้ดูรายละเอียดเหรียญด้านหน้าอีกหนึ่งครั้งนะครับ ความเรียบร้อยของเหรียญนะครับผมเส้นสายการแกะบล็อกคมชัดนะครับ พื้นเหรียญแน่นตึงนะครับผม เนี่ยเส้นกระแสเหรียญ คมชัดเจนนะครับ แล้วก็พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับผมด้านหลังหูเหรียญเจาะปิ้นๆนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับตรงคอหูเหรียญเนี่ยก็จะเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นสันเหมือนด้านหน้านะครับ นี่หูเหรียญเจาะมีความเป็นธรรมชาตินะครับผม มีขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัดเล็กน้อยนะครับทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นตาโล่นะครับแล้วก็ระบุ ตัวอักษรด้านล่างสันติบาลนะครับหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผม ตัวที่เป็นรัศมีนะครับจะมีความคมชัดแล้วก็ตั้งเป็นสันจะมีเส้นแตกหนึ่งเส้นออกมานูนๆเห็นได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็จะมีเส้นวิ่งอยู่ตรงนี้ครับ นะครับ ล้อมรอบตัวรัศมีที่เป็นแฉกๆเนี่ยอยู่ครับจะเป็นเส้นแบบต่อกันนะครับผมเดี๋ยวจะลงกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับเส้นแตกออกมาคมๆนะครับผม ตัวรัศมีเนี่ยก็จะตั้งเป็นสันคมชัดแล้วก็เส้นเห็นไหมครับ มันจะครอบรัศมีเนี่ยอยู่ นี่ครับยาวมาจนถึงสุดฝั่งนี้เลยอ่านี่เห็นไหมครับ ปลายเรียวแหลมตั้งเป็นสันนะครับตัวรัศมี นี่ครับ แล้วก็ตรงจุดที่เป็นสิงห์นะครับ ที่อยู่ทางด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยมันจะมีเส้นขีดวิ่งวิ่งวิ่งอยู่ตรงตัวสิงห์นะครับทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับเฉียงเฉียงเฉียงฝั่งนี้จะเป็นลายตารางฝั่งทางด้านขวามือนะครับ นี่เห็นไหมครับเส้นขีดที่อยู่ด้านในพื้นเหรียญ นะครับจะต้องมีความคมชัดแบบนี้นะครับ ตรงที่อยู่ข้างๆสิงห์นะครับ นี่ตาโล่ต่างๆนะครับมีความคมชัดเนี่ยเส้นสาย ตัวเม็ดไข่ปลานะครับ ระบุตัวอักษรสันติบาลนะครับผม ตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับ เวลาเราส่องมาที่ขอบนะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นกระแสเหรียญยืดๆนะครับ เป็นน้ำตกลงมาเลยหลวงพ่อเอีย นะครับ ตัวอักษรเป็นแท่งคมชัด วัดบ้านด่าน อำเภอประจันตคามนะครับ นี่เส้นแตกตรงคอควาย วิ่งมาชนขอบเหรียญนะครับผม จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ นี่เส้นแตกเฉียงๆที่หัวนอหนู ตรงคำว่าปราจีนเห็นไหมครับ เส้นนูนขึ้นมานี่ครับ แล้วก็เบสิกเหรียญปั๊มทั่วไปครับ เส้นกระแสเหรียญคมชัด พื้นผิวเหรียญแน่นตึงนะครับผม ตัวตาสันติบาลเนี่ยก็จะมีความนูนเด่นคมชัดไม่ตื้นไม่เบลอนะครับ รวมถึงตัวอักษร นี่ครับ เส้นขีด ตรงข้างๆสิงห์เนี่ยจะต้องคมๆชัดเจนนะครับ เพราะว่าอยู่ตรงพื้นเหรียญ นี่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีการออกแบบสวยงาม แล้วก็เป็นเหรียญรุ่นประสบการณ์นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมของหลวงพ่อเอียนะครับผม แล้วก็ทีนี้มาดูขอบตัดนะครับ ขอบตัดของเหรียญรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีหลากหลายตัวนะครับ อ่ะก็จะเป็นตัดตามยุคนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด บางเหรียญเนี่ยก็จะตัดลงมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าตัดสุดก็มีนะครับ นี่ก็จะตัดลงมาครึ่งหนึ่ง แล้วก็ฉีกขาดเห็นไหมครับ ตัวฟันตัดเนี่ยก็จะเป็นร่องเป็นบั้งแบบนี้คล้ายๆกับฟันเฟือง บางเหรียญเนี่ยก็จะตัดเกือบสุดก็มีนะครับ อันนี้ก็จะตัดลงมาประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับ หรือบางเหรียญก็จะมีตัดน้อยๆก็มี นะครับ ตัวฟันตัดเป็นร่องเป็นบั้งแบบนี้นะครับ ขอบตัดอีกหนึ่งฝั่งนะครับผม เห็นไหมครับ จะคล้ายๆฟันเฟืองตัวร่องฟันตัด นะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวตัดหนึ่งที่เราสามารถพบเจอได้ก็คือตัวตัดเนื้อเงินนะครับผม ก็จะเป็นตัดฉีกแบบนี้ครับ แต่ตรงประมาณช่วงกลางเหรียญนะครับ ฝั่งด้านขวามือเนี่ย มันจะนูนขึ้นมาเป็นภูเขาใหญ่ๆเลย อันนั้นไม่ต้องตกใจครับ อันนั้นจะเป็นตัวตัดเนื้อเงินนะครับผม นี่ เห็นไหมครับ ตัวฟันตัด คล้ายๆกับฟันเฟือง นี่ครับ แล้วก็ฉีกออกยุ่ยๆ ส่วนเหรียญที่อยู่ในเลี่ยมนะครับ จะเป็นบล็อกหูจุด ลักษณะการดูเนี่ยก็จะเหมือนกันครับ กับบล็อกธรรมดา เห็นไหมจะมีจุดที่ใบหูนะครับผม นี่ใต้ใบหูจะมีจุดกลมนูนฝั่งขวามือ แล้วก็ตรงติ่งหู อ่า ตรงปลายหูด้านบนเห็นไหมครับ เนี่ยเส้นกระแสเหรียญก็จะเห็นชัดเหมือนกัน มีรอยจานด้านบน เห็นไหมครับ ตัวยันตัวอักขระที่สังกติคมชัดนะครับ จุดสังเกตจุดพิจารณาก็จะเหมือนกันครับ เห็นไหมครับ ตัวข้างๆสิงห์ เห็นไหมครับ เส้นขีด ตัวอักษรคมชัดนะครับผม นี่ เส้นแตก เส้นที่ครอบตัวรัศมีอยู่เห็นไหมครับ ก็จะคมชัดเจนนะครับ สำหรับเหรียญนี้ที่นำมาพี่ๆรับชมกันก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะครับผมสันติบาลนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับผม ขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผม ไว้ถ้าได้รุ่นอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปให้อีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ